โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายอมมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกผ้าผ้าเปรียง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 
จากเถือ
แกงสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสะอาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ
แกงสาว
ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาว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 สมลังมันยาวยาวยาวชีวิตของ
ยาวยาวยาวสมรักเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม
อย่าเศร้าอย่า ซึม ตึมตึมตึมเอาที่นั้น
ตึมตึมตึมนะเวทีนั้นตึมตึมตึมนวลให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไง
เต้นกันไงงองมาสนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกระบอกสาวความวุ่นวาย
เต้นหน้าเวทีกะบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว
ยาวยาวยาวสมลังเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมนะเวทีนั้นตึมตึมตึมมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกะบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ขอบคุณค่ะ
สดๆให้นั่งแน่ใน ทีมงานเนี่ย นักร้องสาวน้องไม่วัยรุ่นเนาะครับเนาะ บ่ทันดังบ่ทัน ดังซ้ำน้องอุ้งอิงหรอก เพิ่งฝึกขึ้นไม่เมื่อนี้พ่อกันทั้งเวทีไม่ทั้งนักอาจารย์ดนตรีกับไม่ เครื่องเสียงกับไม่เนาะครับเนาะ ก็พอฟังบ่คันพอฟังนี่ตบมือสดๆอีกนะครับกันพอฟังเนาะครับเนาะ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับรอบต่อไปนะครับ JM on นะครับ JM on เหมาไว้บวกด้วยหมอหน่อยเนาะหมอหน่อยนะครับเป็น ขอเอามาไว้ในรอบต่อไปนะครับเชิญนะครับ JM On นะครับ M On มอนเลอร์กับหมอน้อยของเฮาหมอไหวนะครับผลงานเพลงอีอย่างเฮาจัดลงไปเลยเด้ออาจารย์นักดนตรี
เอาไปห้างบ่หมอน้อยแล้วเสียวไปห้างบ่
นะครับรอบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ติดต่อกันได้นะครับเขาสิจัดให้ทุกระบบให้เข้าตามสเต็ปนะครับเนาะ นะครับเชิญบนเวทีเลยนะครับรอบนี้ JM On แล้วก็หมอน้อยนะครับขออนุญาตเอิญเนาะ คุณหมอน้อยนะครับคุณหมอไหวนะครับ GM On ด้วยนะครับหมอไว้จะจวดมนม้วนผู้ขา เส้นสลาลา
เฮ้ย กลั้นน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าและเย็นบัดนี้ไม่มีไม่เห็นเธอเลือกเล่นให้คนมีเงิน ที่แดนนั่งน้ำตาไหล หมดหนทางน้องนางจะเมินให้พี่แต่เพียงน้ำตาไม่ต้องลาแม่การบันเทิงให้พี่เป็นคนทำเกินไม่มีเงินน้องเมินจากไกล ใจของอายเพิ่งสลายเบิดท่าคือจังเฮาสิบาโนลาต่างคำให้ชอบคำเจ้านาซื่นตาบานเขาในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้นเพราะไม่มันผมฝันบังมนมาคือศูนย์เทโนเพราะอยากเกิดดานางอยากไปมางงานแต่งของเขาแต่ว่าเฮายังคิดทบทวนยังได้ หากใจให้ลืมเขาซา เป็นเมียคนอื่นแล้วไง เจ้าช่วยอวยพรให้เขา ส่วนตัวเศร้าเอาไว้ภายในคิดมากก็อยากจะตายผิดหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แต่เธอยังมีคำว่าสงสารช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าโดนแย่เธอ จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทงเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอลืมได้มาแต่ใจจากพี่บ คนนี้พอแบ่งนอเจ้าแลนนำเปรียบดังน้ำในบ่อขึ้นหลังว่ามีทางเหมือนมายังคือเขา ทุกพี่น้องเขาจะลงแต่งงานบุญแห่งวันลาเป็นบ่าคนคนเสียงจนจนคนเฮินควันจะเป็นลมทันควัน เปรียบดังความ ลงใจ อาย ครับด้วยต่อด้วยดอกจานมหาใจครับผม เอายาวครับยาวเอ้ย เชิญเชิญเชิญ ดอกจานบานแล้วสู่ท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดทอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ตาบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาฮักอยู่ข้างกองโพลน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นอนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มพบตาเสมอ พัน รำพันให้ละหัวใจคนเก่ารำพันให้ละหัวใจคนก็เลยมานั่งโศกเศร้าให้เจ้าอยู่นานเดี๋ยวขึ้นพักที่ผาเดือนเพ็ญหัวใจรถที่มาเป็นที่ไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเห็นดอกจานเพียง งามคำเห็นคำคอยเอากับเจ้าสู่ยำเจ้าบอกแก้มบ่เดินข้างเครื่องห่วงเก็บดอกจานเป็นทุ่งมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้และหัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมันในสันญา จักรจันเรไรร้องมาคอยน้อยกลางนาต้องเป็นพยานคำบานคือรักบริสุทธิ์ มาสะดุดหยุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานไปบ้านกลางกรุง ไปบ้านในกรุงเสียแล้วละโน ไปเป็นกุหลาบดอกใจผู้ใดโนทิ้งคนมอซอรอค้างกลางนา เที่ยวมาท่าสัญญาของเขายังค่อยท่าสัญญาของเขาเป็นผู้สาว ที่ว่าพันความเก่าความหลังยังก็หวังกันนั้นบ่สั่งใจอาย ปันใจไปให้ใครเก่าครองปล่อยให้ทุ่ง
น้องเป็นน้องเป็นผู้ได้
ยามดอกจันสีแดงใจแสลงแรงทรมาน คอยเวลาหลายปีเพิ่นผ่านคอยเวลาหลายปีเพิ่นผ่านดอกจาละบานแล้วก็ล้น พักแล้วก็ห่างผ่านสางก่อนใส่พ่อฉันรอเราเถอะน้องเป็นทางผ่านอดีต รักทนจานสังหา อะไร
หมดรอบครับหมดรอั
ขอบคุณคร บ
บ